พี่พลอย ฉันได้งานแล้วนะ
แต่พี่ว่าเรากลับมาช่วยงานที่บ้านดีกว่านะ
โหพี่ ให้หนูได้ลองทำอะไรใหม่ๆบ้างเถอะ จะได้เก่งขึ้นไง ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกนะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
นี่รับสมัครพนักงานยังไงอะเอาไปใช้จริงไม่ได้สักคน ช่วยดูให้มันดีๆหน่อยได้ไหม ฮะ ฮัลโหล โทรมาทำไมวะกูยุ่งอยู่ เออแค่นี้แหละ เว้ย สวัสดีครับ เอ่อ พนักงานใหม่แล้วครับ
ค่ะ
คนนี้เลยเอาขึ้นไปห้องของผมเดี๋ยวผมบีบงานเขาเอง
ดีเนาะเพิ่งมาก็มีโปรเจกต์ให้ทำเลย ทำให้เต็มที่หรอ
ค่ะ ช่วงเช้ามีประชุมออนไลน์ ช่วงเย็นมีนัดทานข้าวกับคุณอาร์ตนะคะ
เอาขึ้นไปห้องของผมเดี๋ยวผมบีบงานเขาเอง
ช่วงเช้ามีประชุมออนไลน์ ช่วงเย็นมีนัดทานข้าวกับคุณอาร์ตนะคะ คุณม่อนคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ คุณม่อนคะ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยววันนี้ เราจะไปกินข้าวกันน้องจะได้เห็นว่า คนใหญ่คนโตเนี่ย เขาทำงานกันยังไง จะได้เรียนรู้งานได้ไวขึ้นดีไหม
ได้ค่ะ หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ถ้าหนูน่ารักแบบนี้ พี่จะเลื่อนขั้นให้หนู เป็นเลขาประจำตัวพี่เลย
จริงเหรอคะ
จริง งานของเราเนี่ย เป็นงานบริการลูกค้า เราต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไร และเราก็ตอบแทนลูกค้าให้อย่างเต็มที่ เข้าใจไหม
ค่ะ
ไม่ทราบว่าเลขาคุณม่อนคนนี้ชื่ออะไรครับ
เลขาผมคนนี้ชื่อน้องปลายฟ้าครับเพิ่งจบมหาลัยมาหมาดๆเลย ตอนนี้กำลังฝึกงานที่บริษัทผมอยู่และเราก็ตอบแทนลูกค้าให้อย่างเต็มที่
ไม่ทราบว่าเลขาคุณม่อนคนนี้ชื่ออะไรครับ
เลขาผมคนนี้ชื่อน้องปลายฟ้าครับตอนนี้กำลังฝึกงานที่บริษัทผมอยู่เอ้า รออะไรล่ะชนแก้วคุณอาเขาสิ
ค่ะ
พนักงานคุณม่อนนี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
คุณอาร์ก็พูดไปครับ ปกติแล้วที่บริษัทผมเนี่ยจะมีแต่พนักงานผู้หญิงทั้งนั้นเลย แต่ว่าถ้าจะหาสวยๆเนี่ย ก็มีไม่กี่คนนะครับ
แต่ว่าคนนี้นี่ตัวเต็งเลยครับ
มาพบคุณอาร์ตทั้งทีเนี่ย จะให้ธรรมดาได้ไงใช่ไหมครับ ยิ้มอะไรแล้วชนแก้วคุณอาร์ตเขาสิ
ค่ะ
ยิ้มเลย
จริงสิ พนักงานคุณม่อนนี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
มาพบคุณอาร์ตทั้งทีเนี่ยจะให้ธรรมดาได้ไงใช่ไหมครับ
จริงสิ
อะไรนะ พาน้องสาวฉันไปคุยกับผู้ชายสองคนเนี่ยนะ แล้วผู้ชายสองคนนั้นเป็นยังไงอะ
ที่ฉันได้ยินมาก็แบบ เป็นคนไม่ดีอ่ะ
โอเค พาฉันไปที่นั่นเดี๋ยวนี้
เก่งมากสนุก บอกแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวก็เก่งเอง
คุณอาร์ตเนี่ยดูประทับใจเลขาผมมากเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณแทนเลขาผมด้วยนะครับ ที่เอ็นดูน้องเขา
ชน
พี่ม่อนคะ
เฮ้ย คุณอาร์ตเขารอชนแก้วกับเราอยู่ เราก็ต้องชนเราก็ต้องชนแก้วสิ
เนี่ยนะ
ไม่งั้นโปรเจกต์ไม่อนุมัตินะ เข้าใจไหม สิ
ขอโทษนะคะ ขอดื่มด้วยคนสิคะ คอแห้งพอดีเลยอะค่ะ
พี่มาได้ไงอ่ะ
คุณเป็นใคร
ขอโทษที่มาขัดจังหวะนะคะ พวกคุณสองคนก็รู้ดีว่าน้องสาวฉันเนี่ยเพิ่งเข้าสังคม น่าจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงอะค่ะ เลยอยากจะมาอาสาดูแลแทน
ไม่อยากเชื่อน้องปลายฟ้ามีพี่สาวสวยขนาดนี้เนี่ย มานั่งก่อนเลยจ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาที่หลังก็ต้องดื่มให้หมดแก้วสิครับ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ แก้วแรกเนี่ย ฉันขอดื่ม เพราะมาทีหลัง ส่วนแก้วที่สองเนี่ย คอแห้งพอดีเลยอะค่ะ
คุณเป็นใคร
ต้องดื่มให้หมดแก้วสิครับ
แก้วที่สองเนี่ย ขอขอบคุณคุณม่อนนะคะ ที่ดูแลน้องสาวฉันเป็นอย่างดี
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ เพราะการดูแลน้องสาวของคุณเนี่ย มันคือหน้าที่บอสอยู่แล้ว
ส่วนแก้วที่สามต้องขอชนแก้วคุณอานะคะ ยังไงฉันขอให้โปรเจกต์เนี้ยผ่านไปด้วยดีนะคะ
ถ้าวันนี้พวกคุณทำให้ผมมีความสุขจะกี่โปรเจกต์ผมก็พร้อมที่จะให้พวกคุณเสมอครับ
แต่ฉันดูท่าทางคุณอาร์ตเนี่ย น่าจะ happy มากๆแล้วล่ะค่ะ ยังไงฉันกับน้องสาวต้องขอตัวก่อนนะคะ
จะไปไหน นั่งคุยกันก่อนสิ ผมถูกใจพวกคุณตั้งแต่แรกเจอแล้ว
ฉันว่าคุณม่อนเนี่ย น่าจะเมามากแล้วนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
เพราะการดูแลน้องสาวของคุณเนี่ย มันคือหน้าที่บอสอยู่แล้ว
จะกี่โปรเจกต์ผมก็พร้อมที่จะให้พวกคุณเสมอครับ
ผมถูกใจพวกคุณตั้งแต่แรกเจอแล้ว ผมอนุญาตให้คุณไปหรือยังฮะ
คุณสั่งให้คนอื่นล็อกประตูแบบนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
คุณกับน้องเนี่ย โชคดีกว่าผู้หญิงบนโลกแค่ไหนรู้ไหม ที่ได้มากินข้าวกับผม และคุณอาร์ตที่ร้านต้าหลงแห่งนี้
ดูทรงแล้ว คุณม่อนคิดจะไม่ปล่อยพวกเราไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วเลยสิ
รู้ตอนนี้ก็สายไปแล้ว ดังนั้นแล้ว เชื่อฟังผมซะดีๆ
คุณเจพลอยคะขอโทษที่มาช้าค่ะ
คุณเป็นใครเนี่ยฮะโผล่มาทีละคนสองคน สนุกนั่นไง
คุณสั่งให้คนอื่นล็อกประตูแบบนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
และ เชื่อฟังผมซะดีๆคุณเป็นใครเนี่ยฮะ
ฉันมารับบอสค่ะ
บอส คุณเรียกใครว่าบอส เจพลอยไหนวะทำไมชื่อมันคุ้นๆจังวะหรือว่า เออ เออคุณเจพลอยครับพวกเราอธิบายกันได้นะครับ
คุณเจพลอยอย่าเข้าใจผิดนะครับ
ใช่ครับอย่าเข้าใจผิดนะครับปลายฟ้าทำไมหนูไม่บอกล่ะว่าพี่เจพลอยเป็นพี่สาวของหนูอ่ะ
คุณหมายความว่าถ้าไม่ใช่น้องสาวฉันเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ผมไม่ได้หมายความว่างั้นเลยครับคือคืออย่างนี้ครับเอ่อน้องปลายฟ้าเนี่ยเขาเป็นเด็กที่เรียนรู้ไวผมก็เลยพาเขามาเรียนรู้งานที่นี่ครับนอกจากนั้นเนี่ยผมไม่เคยคิดอะไรกับน้องปลายฟ้าเลยใช่ไหมครับคุณอาร์ต
ผมอะไม่ทำอะไรน้องไฟฟ้านะครับมีแต่ว่าตั้งใจจะมอมน้องไฟฟ้าครับ
เอ้าเออคุณเจพลอยครับพวกเราอธิบายกันได้นะครับ
คุณหมายความว่าถ้าไม่ใช่น้องสาวฉันเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ
มีแต่ว่าตั้งใจจะมอมน้องไฟฟ้าครับ
เอ้าไม่พูดงี้ไอ้อาร์ต
พอได้แล้ว
ครับคุณเจพลอยขอโทษด้วยนะครับน้องปลายฟ้า
แค่ขอโทษเนี่ย มันจะไปช่วยอะไรได้ล่ะคะ อย่างพวกคุณเนี่ย ต้องมีการปรับพฤติกรรมกันหน่อย ยกเลิกสัญญาของทั้งสองบริษัทนี้ซะ แล้วลากเข้าบัญชีดำ
เออแต่ว่า พวกเราอธิบายกันได้นะครับ
พลอยคือผมไม่ได้เกี่ยวนะครับไอ้มอนต่างหาก
เฮ้ยเมื่อกี้พูดว่าอะไร
ผมไม่เกี่ยวอ่ะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
คุณนั่นแหละ
มาใส่ร้ายผมเหรอคุณลุกขึ้นมาเลยมานี่มานี่ นั่งลงก่อนก็ได้ พวกเราคุยกันได้ครับ
ผมขอโทษจริงๆครับคุณเจพลอยผมผิดไปแล้วถ้ารู้ว่าเป็นน้องขอโทษจริงๆครับ
ไอ้บอลกู้
ครับคือผมไม่ได้มอมอะไรคุณนะครับไอ้นี่ตั้งใจมอมน้องสาวคุณครับคุณเจพลอย
ไม่เป็นไร
มอมฉันเหรอ?